สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามMy Chuang D.Dทุเรียนบ้านเนิน อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี เสียงแหบๆอีกแล้วครับท่าน เดินดู ทุเรียนน้องสาวครับ ตัดแต่งกิ่งแขนงนะครับ ตัดแต่งกิ่งแขนง รองรับ ลมหนาวจะมาอีกนะครับ แต่เขาบอกช่วง 2-3 วันนี้ก็จะมีฝนนิดหน่อย เขาบอกว่า คนขยัน ทำความสะอาดโคน เรียบร้อย เสียงแก๊บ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 อยู่นู่นครับนั่นนะ เสียงกรรไกรตัดกิ่งไม้แก๊บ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  บรรยากาศดีครับ หลงลับแล สวยงาม นิ่งครับลมนิ่ง ท้องฟ้าก็ ครึมพอสมควร โอ้ธงชาติยังไม่ได้เปลี่ยน นะครับไปตลาดหลายรอบแล้วก็ ลืมซื้อติดมือกลับมา สวยงาม ทำความสะอาดโคนนะต้นใหญ่3 ต้น ปีนี้พร้อม คนขยัน ตัดแต่งกิ่งแต่เช้า ขยันจริงๆ มีรปภ.นอนเฝ้าครับรปภ.นอนเฝ้า ไปไหนไปด้วย แก่แล้วครับ10 กว่าปี ตัดกิ่งแขนงครับ บรรยากาศ ยามเช้า ต้นอะไรต้นบดตันใช่ไหม ใช่ไหม บรรยากาศดีครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ